ตามกันได้อ่ะเดี๋ยวไปดูคู่เมื่อคืนดีกว่าพี่ท็อปบรรยายพี่เตี้ยก็วิเคราะห์วิจารณ์อยู่หน้าจอ PPTV
อืม
นะครับ ผมก็แอบ เอาใจช่วยแปลงร่างเป็น
<laughs>
ขุนค้อนสัก90นาทีนะฮะ
อ่า
เกมเมื่อวานนี้ เริ่มต้น เป็นยังไงบ้างครับพี่เตี้ยเอาแบบเริ่มต้นเลยนะสัก10นาทีแรกดูทรงแล้วเป็นยังไงครับเริ่มต้น10นาทีแรก
ดูทรงมัน เวสต์แฮมจริงถ้ามองในแง่ของความสมบูรณ์แบบเนี่ยผมว่า สมบูรณ์แบบ ชุดหนึ่งเลยนะที่เดวิดมอยจัดลงมาเนี่ย มีโบเว่นนะครับมีอันโตนิโอ ซึ่ง บอกเลยว่าพอมันเห็นเกมรับของซิตี้แล้ว โอ้ปวดใจแทนเลยนะผมใช้คำว่าปวดใจแทนเพราะว่า
<laughs>
มันหาไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที
ใช่พี่
่น่าเห็นใจสำหรับซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือ เอาเฟอร์นันโญมาเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอ้โหแล้วเจอ ด้านของ
อันโตนิโอ
อันโตนิโอพาทัวร์เนี่ย
เจอเจอลากทั้งเกมเลย
มันเห็นชัดเลยนะ
<laughs> ใช่พี่
บางที4 รุม 1มันยังเอาไม่อยู่อ่ะอันนี้ก็ต้องชมว่าเขามีความแข็งแรงมากๆในขณะเดียวกันแน่นอนเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นของซิตี้อยู่แล้วเพียงแต่
ใช่
แก๊กที่มันจะเล่นในการที่จะเจาะแดนสุดท้าย ก็ต้องชมทางด้านของเดวิดมอยและลูกทีมนะที่ มี compact เกมรับที่แบบโอ้โห มันยิบมากอ่ะมันหาจังหวะที่ จะไปจ่อแบบเน่งๆถ้าจะมีโอกาสยิงไกลได้ 4-5 ครั้งในครึ่งแรก แต่ก็กว่าจะเจาะได้ก็แทบแย่แต่ในกันแน่นอนว่ามันเป็นหัวข้อที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่ามันดู
อ้าวเสียงพี่เตี้ยหาย
เนี่ยเสียงหาย
ได้ยินไหม
อ่ะได้ยินแล้วพี่เอาใหม่เอาใหม่
มา
คือมันแปลกๆตรงที่ว่า ทำไมเป๊ปถึงไม่ยอมเปลี่ยนตัว
เออใช่
ทั้งที่
อีกแล้ว
จริงๆทั้งที่เราเอาอย่างทางท็อปอยู่ ผมอะตั้งใจไงว่าถ้าเป็นกุนซือที่จะเอาเกมนี้ ผมว่าพักครึ่งอะต้องเปลี่ยน
เออ
แต่ก็ลากจนกระทั่งไม่เปลี่ยนใครเลยซึ่งผมก็
คือผม
รู้สึกเอ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่ก่อนเขาคิดว่าเดี๋ยว วันพุธจะมีเกมเหรอไปดูโปรแกรมเอามันไม่มีเกมนี่หว่ามันพักอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะเตะ
ไม่มีแล้วใช่ใช่
ก็ใช่ไง ท็อปว่าไง
คือไอ้คำถามเนี่ยผมกะว่าเก็บไว้ถามพี่เตี้ยเลยนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าโค้ชเขาคิดอะไรกัน
โดนย้อนดอนก่อน
เพราะว่าเขา ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจากคำถามพี่เตี้ยว่าเออโค้ชเขาคิดอะไรกันเขาคิดแบบนี้ได้เหรอผมว่าอาเป๊ปอาจจะพลาดไปด้วยเพราะจริงๆอ่ะอย่างพี่เตี้ยบอกว่าถ้าเกมนี้จะเอาอ่ะ เขาต้องข้ามความคิดอะไรบางอย่างเขามะเขาควรจะเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้อ่ะ
ใช่
คือไม่ใช่บอกว่าดื้อ จะเอาไอ้ชุดนี้ลงไปเพื่อจะแก้ตัวหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหตุผลเขาเหมือนกันอ่ะเขาทำเพื่ออะไรไงแต่ว่าผมว่าไม่ถูกผมรู้สึกในใจว่ามันไม่ถูก เพราะว่า
อืม
ก็ลงมาครึ่งหลังอ่ะพี่เต้เห็นว่าครึ่งหลังเวลาโดนสวนถึงแม้ว่าเวสต์แฮมจะสวนมาครึ่งแรกนะ
อ่า
แต่ครึ่งหลังเวลาสวนที่ไรปุ๊บซิตี้มันก็เหมือนเดิมเป๋เหมือนเดิมเหมือนกับแพ้ทางไปแล้วอะเหมือนแบบเจ็บไปแล้วอะเดินแทงแผลเจ็บอยู่อะเจอซ้ำแผลเดิมเงี้ย
อืม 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 ใช่ ใช่
เขาเรียกขยาดอะ
ผมก็
เออ
ผมนั่งโอเคแน่นอนเราเข้าใจ
มีอยู่ มีอยู่ชุด ใช่ใช่
นะว่าเกมรับของเขามีปัญหา แต่ในเมื่อคุณมีตัวรุก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไรฮีมสเตอร์ลิง
อ่า
ฟิลโฟเดน อินคายกูดูกัน
ใช่
สามคนเนี้ย มันเปลี่ยนใครก็ได้เพราะว่ามัน false nine อยู่แล้ว
ครับ
อืม
มัน false nine อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเอ๊ะทำไมมึงไม่เปลี่ยนวะคือถ้า
อืม
พูดในแง่ของแฟนบอลน่ะ เอ๊ะเกมนี้ คุณไม่มีเกมกลางสัปดาห์ แล้วคุณมีความคิดแบบโอเคถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออุตริไม่เปลี่ยนน่ะ แล้วสมมุติคุณจะต้องการอีก2คะแนนจากเกมนี้
อืม
คุณน่าเสียดายตายเลยเพราะว่ามันมีโอกาสอย่างฟิลโฟเดนถ้าลงไปมันอาจจะมีเรื่องของการมันไอ้โฟเดนมันแรดไงมันแรดกว่า
เสียดาย ใช่
มาเลสโอเคแน่นอนอาจจะมีส่วน ผ่านบอลลูกนั้นแล้วก็ ใครล่ะ ตัวของไอ้คูฟาวหม่งเข้า
คูฟาวอ่า
แต่อย่างอื่นแทบไม่เห็นเลยนะ
อ่า
แล้วมาซ้ำไอ้ตรงจุดโทษไม่เข้าด้วยเนี่ยมันก็ทำให้
อ๋อนี่ก็เลย
อ่า
โอ้ย
พูดไม่เข้าเนี่ย
มันกลายเป็นว่าณเวลาเนี้ย เป๊ปมีมุมแปลกนะแต่ผมก็รู้สึก ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่า
ใช่ครับพี่
มันทำให้รู้สึกว่า คุณมีโอกาสจริงๆแล้วอ่ะเกมอ่ะ ทั้งเกมอ่ะ เวสต์แฮมมีแค่จังหวะสวนกลับแค่นั้นอ่ะ ถ้าลองคุณมีเซนเตอร์แบ็กเก่งๆ2คนนะผมว่าเกมอาจจะ one way มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
อืม
อืม
แต่
อืม
เกมเมื่อวาน มันเป็นเรื่องของเอาละอุบัติเหตุที่มันไม่มีตัวจริงๆไอ้ลาป๊อกก็โอ้โหเจอแบบชนิดแบบพาทัวร์ก็แย่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ไม่รู้นะผมว่าต้องมีคนขุดคุยว่าทำไมไม่เปลี่ยน ท็อปรู้เปล่าว่า
พี่แต่ว่ายังมีอาเก้อยู่นะพี่เตี้ยอาเก้ยังอยู่ในชื่อสำรองนะ
ก็นี่ไง
แล้วก็ไม่ใช้
ผมบอกว่าไอตัวไออาเคเข้าใจได้ว่า มันอาจจะ มีความเชื่องช้าไม่แข็งแรง แต่ก็ยังบอกว่าไอเกมที่แล้วเนี่ยไอชินเชนโก้เองก็ไม่ได้โดดเด่น ที่ลูกที่สองประตูที่เสียก็คือตำแหน่งของชินเชนโก้ ที่พยายามเช็คล้ำหน้าและพลาดด้วยนะ
ทั้ง ทั้งสองลูกเลยอืม
ใช่
อืมนะ ก็ทำให้ คือเมื่อวานเนี่ยพอเสมอกันไปเนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เราก็แบบอย่างผมนี่นะแฟนลิเวอร์พูลนะก็แบบเหมือนแบบ อ่ะโอเคเขาเก่งไงยอมเขาแล้วกันยอมไป
คือ
ยอมไป แล้วทำให้แบบว่า
คือ มัน
พี่ท็อปว่า
น่าเจ็บใจไงเพราะว่าซิตี้อ่ะมันตีเสมอตั้งแต่นาทีประมาณ70อ่ะมันเหลือต้อง20นาทีนะ คือ
อืม
อ๋อ
ถึงไม่เปลี่ยนครึ่งทุ่มพักครึ่ง20นาทีมันก็ต้องใส่ตัวอื่นให้มันเปลี่ยนจังหวะให้มัน
อืม
เออ
แปลกๆมั่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะผมแต่มันไม่เปลี่ยนอะไม่เข้าใจ เออแล้วไอ้เป๊ป
แล้วทำไมนักข่าวไม่ถามหลังเกมบ้างพี่ท็อป
ไม่แล้วเป๊ปเป็นอย่างนี้มาหลายเกมแล้วเหมือนกันนะโดยเฉพาะเกมที่แบบว่าเร่งไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่
เหมือนกับจะฝืนให้ลูกทีมแบบเอาให้ได้อย่างเกมเสมอพาเลซอ่ะเกมนั้นก็ไม่เปลี่ยนตัว
อืม
เสมอ0-0อ่ะก็ไม่เปลี่ยน ลูกทีมทำไม่ได้ก็ให้ทำแบบนั้นอ่ะ
ผมเขา เคยเห็น อย่างท็อปพูดเลยเห็นภาพมันมีช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยคือรูดเลยเกมเนี้ย
อืม
ใช้6คนนี้อีกเกมใช้6คนนี้
อืม
คือเรารู้มันเป็นแผนแต่
อืม อืม
ไอ้เกมตรงช่วงตรงกลางอ่ะมันมีเกมแชมเปี้ยนลีกมั่งมีถ้วยนู่นถ้วยนี่ซึ่งเราเข้าใจได้
ก็เข้าใจได้
อืม
แต่คราวนี้มันเป็นเกมที่ มึงต้องเตะอาทิตย์หน้า โอเค อาจจะบอกเอามองอีกมุมนึงก็ได้มึงมั่นใจมากว่า4คะแนนเนี่ยเดี๋ยวไปตบเอาวิลล่าอีกเกมนึงก็จบ
อืม
ซึ่งโอเคไม่ผิดนะไม่ผิดสำหรับผมคิดว่าไม่ผิด
อ่า
แต่ขณะเดียวกันมันก็มีคำถามว่า ไอ้ฟิลโฟเดน หรือว่าลาฮีมซึ่งจริงๆถ้ามีไอ้ลาฮีมเนี่ยมันป่วนได้
ใช่
มันป่วนได้มันเลี้ยงบอลมันอยู่ในเขตโทษเอาเหมือนอย่างไอ้ที่ได้จุดโทษเนี่ยเป็นเพราะเกมเลี้ยง
อืม
แต่ในกันก็ไม่ได้ฮือฮาไม่ได้อะไรเราก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าสมมตินะ ถ้าซิตี้ต้องพลาดแชมป์เพราะว่าเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าสมน้ำหน้านะ
<laughs> จริง
อุ้ย
ผมก็ ทำตัวเองอ่ะถ้าเกมเนี้ยเอาจริง
จริงๆสำหรับ ผมเชื่อว่าใช้คำว่าทำตัวเอง แบบว่าเหมือนหยิ่งทะนง จนไม่ได้มองเห็นหัวใครซึ่งผมบอกว่ามันบางที มันคิดได้ไงผมไม่ได้ว่าเขาอะไรนะแต่ว่าเรารู้สึกเว้ยมันก็มีมุมคิดที่แปลกมากๆคน
อืม โอ้ใช่
อืม
ผมเริ่มมีแนวคิดใหม่ว่าเป๊ปพยายามทำตัวเป็นโค้ชที่เข้าถึงยาก ขณะที่คล็อปอะ พยายามเป็นโค้ชทำตัวแบบขวัญใจประชาชนเนี่ย <laughs> อะไรแบบเนี้ย
ทุกคนเข้า ได้
คิดเออเอออะไรประมาณนั้นเนี่ย
ก็จะไม่เป็นเหมือนคอปว่างั้นเถอะคือคอปเป็นอย่างนี้แนวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เออเออ เออเข้าถึงยากอ่ะไม่เข้าถึงยาก
เนี่ย เออ แต่ก็ไม่แน่นะค่ะเป็นไปได้เหมือนกันก็ ก็ แต่ก็ อย่างที่พี่เตี้ยบอกครับเขาก็อาจจะมองว่าเสมอไม่เป็นไร เพราะว่าเกมหน้าก็ชนะวิลล่า
เขาต้อง การสี่แต้มจริงๆแมนซิตี้ต้องการสี่แต้มจากสองเกม
ก็นัดหน้าชนะวิลล่าก็
ก็คือเกมแล้วก็ได้แต้มหนึ่งละ
ชนะวิลล่าจบอยู่แล้ว
ถ้าวิลล่าก็เป็นแชมป์อยู่ดีไง
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ก็ดูแลตัวเองเท่านั้นเอง
ไม่ใช่หรอกจริงๆเอาอย่างนี้นะโดยสามัญชนปกติหรือผมก็ได้
อืม
ถ้าผมไปนั่งตรงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า
อืม
ไออีก15 นาทีอีก10 นาทีก็ได้วะ เอากูเปลี่ยนไอ้3คนนี้ไป
ใช่
แล้วสมมติมันได้ชนะมันนำ6 แต้ม
เออถูกพี่
ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ลิเวอร์พูลตายเลยนะ6 แต้มเนี่ยจบแล้วนะ
อ๋อผมรู้พี่เขาเอาใบเปลี่ยนตัวไปซ่อนไงเวสต์แฮมอ่ะ
เออ
นั่นไปเรื่องนั้นซะอีก
เอ้า ไม่เกี่ยวว่าทำไม่เกี่ยวแล้ว
ก็ขำเล่นไง
มันเลยกลายว่าก็ดีจริงๆมันดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูล
อืม
ที่จริงๆถ้า6 แต้มเนี่ยนะ
ไม่ดีพี่
ผมบอกแล้ว6 แต้มเนี่ยนะคืออะไรไหม ใช้คำว่าอย่างนี้นะ6 แต้มอ่ะ
ผมอ่ะไม่ดีเลยนะพี่เพราะสุดท้ายเราอะไรใช่ไหมสุดท้ายมันก็จบอย่างเดิมอ่ะ
<laughs>
เอา ก็ยังดีกว่าปะล่ะถ้าพูดถึงในแง่ความเป็นจริงอ่ะ
ไม่ อย่างน้อย
เอา
ถ้า6 แต้มมาปุ๊บผมอีก2 นัดผมจะได้ส่งเด็กไงผมก็จะได้เก็บตัวไว้เล่นแชมเปี้ยนลีกไง
โอ้โห
ไม่ก็ไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วลิเวอร์พูลอ่ะ
อ๋อเขาต้อง entertainer ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าพี่เตี้ยเป็นคล็อปพี่เตี้ยทำไง
ทำไงคืออะไร
ก็สมมุติว่าเมื่อคืนซิตี้ชนะใช่ไหม6 แต้มหา6 แต้ม
ยังไงก็ต้องพยายามให้2นัดที่เหลือ6 แต้มเหมือนกัน
โอ้เหรออ๋อ
เออดีที่สุดทำดีที่สุด
ไม่
มันไม่
ตอบบางคนเลยเหรอ
สมมติว่า ซิตี้ชนะเวสต์แฮม มันเป็น6 แต้ม ผมเจอกับ วูฟใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวบุ๊บ
ไอ้ก่อนหน้านี้เจอ
ไปก่อนนะจะ
กันใครกัน
ตั้งก่อน
เจอเซา
เจอเซาแธมป์ตันพรุ่งนี้เจอเซาแธมป์ตันพรุ่งนี้
ก็ต้อง3 คะแนนเพื่อสาวกอ่ะ มันไม่มีทางเลือกหรอกครับไม่มีทางเลือก
อ่า
อันนี้มันคือโอเค ไอ้ซิตี้ก็เอาอย่างน้อยก็อ่ะแฟนลิเวอร์พูลก็จริงๆโดยภาพรวมนะผมเชื่อแฟนลิเวอร์พูลชอบใจยังมีอีกแก๊กที่ปลิ้นได้
อืม อืม
โอ
อีกแก๊กที่ปลิ้นได้คืออ้าวสมมุติไปเล่นในบ้าน
้ เจอหลาดเนี่ย ให้อะไรเงี้ย
วิลล่า
เขียน
มันก็เป็นความมโนของแฟนบอลลิเวอร์พูลป่ะ เฮ้ยเจอราร์ดอาจจะเต็มที่จัดตัวที่ดีที่สุดลงไป
อืม
แล้วมันชนะขึ้นมาเจอราร์ดก็เป็นอะไร double
อ่า
เออฮีโร่
<laughs>
สุดยอด
ถูกไหม
เป็นคนพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์
มันคิด ใช่ ทั้งที่ตัวเองลื่น
พี่ก็คิดว่าวิลล่าจะยันวินซิตี้อยู่เหรอพี่
ก็ไม่รู้ฟุตบอลยังไม่แข่งมึง 0-0 อยู่แล้วอ่ะ
โอเค
<laughs> แต่เกม
นะ
สุดท้ายได้เล่นในบ้านทั้งคู่นะทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ทั้งแมนซิตี้ก็
ก็ซิตี้ได้บ้านก็อย่างนี้เศร้าหนักเลย
สู้กันเต็มที่ละ อืม
ไม่แต่คนที่ดีใจที่สุดคือทีวีเรตติ้งคงจะพุ่งกระฉูดอ่ะ
อืม ใช่
แต่ต้องลุ้นก่อนว่าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลต้องชนะเซาแธมป์ตันก่อนไง
ต้องชนะก่อน
ถ้าไม่ชนะก็
อืม
bye bye เหมือนกันอ่ะ
ครับบายบายเหมือนกัน
ตัว ตัวมีแต่ตัวหลักก็คงไม่ไหวฟาบินโญซาร่าฟันไดเนี่ยผมว่าไม่ได้เล่นแน่
ไม่แน่หรอก
เอ้ยผมว่าไม่พี่ด้วยสภาพร่างกายไม่ให้ drop แบบว่าจะพักนะ
อืม
ด้วยร่างกายอ่ะไม่น่าไหวซาร่าเจ็บอย่างนั้นพี่ผมว่าโอ้โหนัดชิงแชมเปี้ยนลีกจะได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้เลย
อื
<laughs>
ม
แต่ฟันไดไม่แน่ ฟาบินโญก็ไม่แน่นัดชิงแชมเปี้ยนลีกแต่ฟาบินโญกับซาร่าน่าจะจบแล้วล่ะพรีเมียร์ลีก2นัดเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องลุ้นเอา
แต่ถ้าพูดถึงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมาดริดเขาตั้งใจเลยนะ
เอาใช่ดีพี่
พักทีมไปเลยอะ พักไปเลยพักไปครึ่งทีม
พักทีมเลยอ่ะ
พักทีมเลย
พี่เตี้ยเนี่ยมันดิจะพักเลยนะ เบนเซม่านี่ตอนนี้อยู่ดูไบนะนั่งเที่ยวอยู่เนี่ยเบนเซม่าเนี่ย
ไม่ให้ซ้อมไม่ให้ซ้อมเลยพักซ้อมไปอาทิตย์หนึ่งเบนเซม่าพวกไอ้วินิชิอุสเนี่ยไม่ได้ซ้อมเลยเขาพักเลย
อืม อืม
พักเลย
อืม
เอาสดเก็บไว้สดนะ
ไอ้โมดิตด้วยโมดิตด้วยใช่
โหแล้วเกมโดยรวมของสเปนนี่ก็น้อยกว่าอังกฤษอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่ ก็คือเมื่อวานก็ส่ง
ถ้าไม่นับแชมเปี้ยน
ผมเมื่อวานพอดีภาคมาดริดด้วยเลยเห็นโอ้โห ก็มันก็ส่งเด็กมาเต็มเลยอ่ะครึ่งทีม
ชนะไหมพี่ ชนะไหม
ชนะเสมอ
ผมก็ว่าอยู่
เสมอ
ว่าไอ้อะไรบางอย่างมันแปลกๆผมก็งงว่าทำไมเจอทีมนี้แล้วทำไมมันแปลกๆ
ฮะ มัน แต่ละคนที่ตัวหลอมๆมาเล่นก็ เอเดนอาซาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผมที่เห็นก็คือว่าอย่างเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยอัตราต่อรองมันแปลกๆไงมันดูต่ำเป็นผิดปกติผมก็กะแล้วว่าต้องส่งเด็กแน่ๆ
โทนี่ เออ อืม
อ่ะ